สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ นัดต่อลืมไปค่ะแม่บี Enjoy Shop นะคะมาแล้วค่ะคุณลูกค้าขาค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกด Subscribe กดติดตามให้พี่บีหน่อยนะคะเบอร์ติดต่อนะคะอยู่ด้านนี้นะคะ 0814442245 สำหรับคุณลูกค้าที่ไม่เคยนะคะสั่งสินค้าแต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนที่สั่งสินค้าเป็นประจำ ต้องบอกแบบนี้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนที่สั่งสินค้าเป็นประจำเวลาคลิปลงแล้วนะคะรีบเลยนะคะรีบจับจองค่ะนะคะสอบถามแอดมินโทรหาแอดมินได้เลยนะคะพร้อมทั้งคุณลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่เคยติดตามแล้วเข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่บีด้วยนะคะเราไปเริ่มกันที่แบบแรกเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะคุณลูกค้าขาไปค่ะนะคะจะเป็นทรงคอกลมพี่บีใส่คอกลมอยู่นะคะรอบอกตัวนี้อยู่ที่46นิ้วเป็นแขนค่ะทรงแขนสั้น นะคะความยาวนะคะประมาณ26นิ้วค่ะสำหรับแบบแรกในคลิปนี้เดี๋ยวพี่จอยจะใส่รหัสสินค้าไว้ให้เรานะคะและราคาค่ะสำหรับคอกลมรุ่นนี้ทรงนี้นะคะพี่ปีขอราคาค่ะ195 บาทนะคะถ้าเป็นทรงนี้เป็นรุ่นนี้ราคาเดียวกันหมดนะคะรอบอก46นิ้วความยาวโดยประมาณนะคะ26ค่ะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ3สีค่ะตัวนี้พี่บีขอเรียกเป็นสีน้ำตาลนะคะคุณลูกค้าตามมาด้วยค่ะตัวนี้พี่บีขอเรียกสีกรมนะคะ ลายผ้าใหม่ลายผ้าสวยนะคะและค่ะตัวนี้เป็นสีแดงค่ะมีด้วยกันทั้งหมด3สีสำหรับนะคะรุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้าโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูแบบที่2ต่อกันเลยนะจ๊ะแบบที่2นะคะคือตัวที่พี่บีใส่อยู่นะคะตัวนี้จะเป็นลวดลายแบบนี้นะคะเป็นลายมังกรค่ะมีด้วยกันทั้งหมด3สีด้วยกันนะคะอย่างที่แจ้งว่าตัวนี้จะเป็นทรงคอกลมนะคะแขนสั้นค่ะรอบอก46นิ้วนะคะความยาวโดยประมาณ26ไม่เกิน27นิ้วมีด้วยกันทั้งหมด3สีนะคะสีแรกค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงนะคะต่อด้วยค่ะสีที่2นะคะคุณขาตัวนี้พี่บีเรียกเป็นสีกรมนะคะมีแดงมีกรมนะคะส่วนค่ะสีที่3นะคะเป็นสีบานเย็นค่ะชมพูบานเย็นมีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณขา3สีด้วยกันคุณลูกค้าท่านไหนชอบนะคะคุณลูกค้าท่านไหนรักคอมเมนต์มาได้เลยนะคะราคาเท่ากัน195นะคะรุ่นนี้จะมีกระเป๋าให้1ใบค่ะ สวยๆเก๋ๆนะคะกับงานผ้าลินินนะคะผสมผ้าฝ้ายค่ะตัวนี้จะเป็นงานเขาจะเรียกบางท่านจะเรียกงานตัวนี้ว่าผ้าคอมนะคะคุณลูกค้าเราไปดูแบบที่3กันค่ะ แบบที่3นะคะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะงานผ้าลินินนะคะรอบอก46นิ้วนะคะความยาวอยู่ประมาณนะคะ26นะคะไม่เกิน27นิ้วมีกระเป๋าให้1ใบ นะคะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งลายผ้านะคะมีด้วยกันทั้งหมด3สีนะคะสีแรกค่ะคุณลูกค้าขาเป็นสีแดงสีที่2นะคะเป็นสีเหลืองและสีที่3ค่ะเป็นสีเขียวมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ3สีสำหรับงานตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้นะคะที่พี่บีใส่อยู่จะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ3ลายผ้านะคะแต่ละลายผ้าสวยๆนะคะคุณลูกค้าค่ะนะคะที่นะคะแบบที่4นะคะคุณลูกค้าในคลิปนี้ค่ะตัวนี้จะเป็นนะคะปกเชิ้ตกระดุมหน้าแขนนะคะจะเป็นแขนข้อศอกค่ะความยาวตัวนี้อยู่ประมาณนะคะ27รอบอก46นิ้วนะคะสำหรับแบบต่อไปเรามาดูสีกันเลยค่ะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันนะคะ3สี นะคะมีด้วยกันทั้งหมด3ลินินค่ะคุณลูกค้าค่ะราคาสำหรับตัวนี้รุ่นนี้พี่บีขอราคาอยู่ที่200บาท นะคะงานตัวนี้งานรุ่นนี้นะคะพี่บีขอราคาอยู่ที่200บาทซึ่งถามว่า5บาทแพงไหมคะกับการเปลี่ยนต่างของงานไม่แพงเลยนะคะเพราะตัวนี้เป็นกระดุมหน้าเป็นแขนข้อศอก5บาทคุ้มมากค่ะคุณลูกค้า เรามาดูสีกันนะคะตัวนี้พี่บีขอเรียกเป็นสีเขียวนะคะคุณขาต่อด้วยค่ะตัวนี้นะคะพี่บีขอเรียกเป็นสีเหลืองตอนนี้พี่บีใส่สีเหลืองอยู่นะคะตามมาด้วยค่ะตัวนี้เป็นสีกรมมีด้วยกันทั้งหมดนะคะ3สีด้วยกันสำหรับงานรุ่นนี้คุณลูกค้าท่านไหนถูกใจนะคะลวดลายผ้าตัวไหนสีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะคะทวนย้ำนะคะปกเชิ้ตกระดุมหน้าตัวนี้ราคาอยู่ที่200บาทถ้วนนะคะแตกต่างจากงานคอกลมตัวนี้นะคะ5บาทเท่านั้นเพราะรุ่นนี้195ค่ะเราไปดูแบบสุดท้ายในคลิปนี้กันเลยนะคะ แบบสุดท้ายค่ะคุณลูกค้าในคลิปวันนี้นะคะจะเป็นลายผ้าตัวนี้นะคะคุณขาเป็นลายผ้าเข้าใหม่เป็นสินค้าลายใหม่นะคะคอกลมค่ะ sorry ค่ะเป็นสีกรมค่ะนะคะแล้วก็กระดุมหน้านะคะอย่างที่แจ้งว่ามีกระเป๋าให้นะคะ1ใบค่ะ นะคะเป็นแขนข้อศอกมีด้วยกันทั้งหมด3สีมีสีกรมนะคะคุณขาตามด้วยสีแดงค่ะและสีสุดท้ายสีชมพูบานเย็นมีด้วยกัน3สีด้วยกันสำหรับรุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนชอบลายผ้าตัวไหนชอบสีไหนนะคะคอมเมนต์กันมาได้เลยลายผ้าดีๆงานสวยๆราคารุ่นนี้เพียงแค่200บาทจ้ะ ในคลิปนี้นะคะพี่บีขึ้นงานให้คุณลูกค้าทั้งหมดนะคะคือ5แบบด้วยกันนะคะงานผ้าลินินทั้งหมดรอบอก46นิ้วรวดทุกแบบในคลิปนี้รอบอก46นิ้วหมดนะคะแต่จะเปลี่ยนต่างกันที่แบบเปลี่ยนต่างกันที่ลายผ้าและราคาเท่านั้นคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นไหนด่วนๆเลยค่ะเพราะแต่ละรุ่นแต่ละแบบพี่จอยจะใส่รหัสสินค้าไว้ให้เรานะคะคุณลูกค้าค่ะกราบขอบคุณค่ะแล้วเราจะเจอกันนะคะในคลิปต่อไปอ้อลืมค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้พี่บีนะคะไลฟ์สดนะคะวันละ3เวลานะคะ 7:30 นเที่ยงและก็ 18.30 น.นะคะจันทร์ถึงเสาร์ค่ะนะคะส่วนวันอาทิตย์ช่วงนี้ขออนุญาตนะคะไม่ไลฟ์เพราะว่าให้น้องๆหยุดงานกันนะคะให้น้องๆหยุดเพราะว่าบางทีวันอาทิตย์พี่บีจะไม่ค่อยได้อยู่นะคะพี่บีจะวิ่งไปที่พัทยานะคะก็เลยหยุดวันอาทิตย์เพราะฉะนั้นจันทร์ถึงเสาร์นะคะวันละ3เวลา6วันด้วยกัน6 3 18 18ไลฟ์ต่อ1อาทิตย์เราเจอกันทุกวันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ